สวัสดีชาว Socialcam
ถ้าเสียงดังดีกว่านี้เลยจัด
แอล เอ็ม วาย นี่คนหล่อประจำประจำแก๊ง
โอ้ยโอ้ยอย่าจับไอ้สัส
ดูให้ชัด
โอ้ย เห็นแม่กูยังไม่เล่นกับเพื่อนเลย
โอ้ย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 ท้ายเอ้ยเข้าตาเข้าตา
เฮ้ยมันเป็นไรมาได้เข้าหัวนี่
Happy birthday to you
แจ๊บ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
โอ้ยเฮ้ยขอน้ำหน่อย ดิ
หันหน้าก่อนหันหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยล้างค่อย
you
เฮ้ยหน้ามาเอาหน้ามา
ล้างหันหน้าก่อน อืมดี
ไอสัตว์ยงเยวนี่เปลืองชิบหายเลยนั่นแหละ
เอ้ยทาใหม่ก็ได้ไม่หมด
ดีครับดีไอ้อยากมีบทไอ้สัตว์เอา
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
มาดิ
เดี๋ยวพี่ผมเช็คก่อน
โอ้หน้าขาว
โอ้ยไปกัน
ฮะ
ขออีกขันหนึ่งได้ไหม
ขออีก
ขออีกขันหนึ่ง
ได้ไหม
ผมเอาเอง
มีมีขอด้วยเหรอฮะ
ขอหน่อยไหมไม่ค่อยดี
ขออีกขันหนึ่งได้ไหม
สัตว์เดี๋ยวถ้าเราไปหาปลาก็ได้ว่าเรามัน ปล้นเรือก็วะไอ้สัตว์
หันหน้ามาดิ
ไอ้เหี้ยโอรสมา
ใน
นี่ไงอาร์มโอรส
รอรอ
ตรงไหน
โอ้โหรถแรงเรียกแก๊งสับปะรด
สวัสดีสวัสดีครับ
ลาดิขอลาดิ
บอกว่า
ขอลาดิ
ไม่มีลาไม่จะมาวะล่ะ
พอแล้ว
ไม่แพงร้อยหกสิบ
โอ้เขาหล่อเดินตัดหน้าไป
ไอ้สัตว์รอนี่หว่า
เอาผมกันดิใส่ผมกัน นี่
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 ใช่เลยเฮีย
ว่าไงปุ๊
เนี่ยเนมครับเนม
จบแล้วครับจบแล้ว
หลังหันหลังหันหลัง
จบแล้ว โอ้โชว์ลายขี้คุก
ขี้คู
เอาละเอาบอกจบดิ บอกจบดิ
อ้าวบ๊ายบายไม่มีอะไรวันหลังเอาใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย